ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພີ່ປ້ານ້າອາທຸກໆທ່ານເດີ້ຈ້າເດີ້ ເປີດມາກໍ เจอ
กล้องหน้าหรือกล้องหลังเจ๊
เกิ้ง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พากันมาเลาะในเมือง
โอ้ยหนาวเด้
มากับบรรยากาศอากาศก็บ่อำนวยปานใด
หนาวเด้
ฝนตกแฮง
ตอนนี้เฮามาแว่หลายๆหม่องหลายๆคนก็เว้าว่ามันน้ำน่ะขึ้นมาจากเซแหละขึ้นมาฮอดขัวแหละ
แม่ ได้ข่าวว่าน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เข้านาเขาเจ้าหม่องซุเฮาไปเคยไปบริจาคอยู่ ละหาน้ำสองคอนท่าคำเดียนนั่นแหละ
ช่วงนี้ก็พายุเข้าซุมื้อเนาะเจ้ฝนตกซุมื้อ
แม่น อุ้ยแต่งเฮิงเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อือ
เข้าตั้งแต่เว้าแล้วก็ฝนตกตั้งแต่มื้อพ่อเฒ่าเสียเนาะ
อืม
เฒ่าเดี๋ยวนี้เลยอีหลี
อันนี้พายุลูกใหม่ที่ตกมื้อนี้น่ะ
อันชื่อพายุเพิ่นหั้นนะ
พายุลูกนี่ละฮอดวันที่20
ชื่อพายุก็มีหมดชื่อโพดโพ
วันที่ 10
เขาเจ้าว่าเดือนนี้ ถึงจนฮอดปลายเดือนพายุมา
ตอนนี้เรามานั่งท่าบ่าวบอยเพิ่นเข้าธนาคารพี่น้องเอ้ย พี่น้องฝากเงินมาให้ลูกหลานหั้นแหละ ฝากเงินมาให้บ่าวบอยนำ
อันท่านทำนะนี่บ่โฆษณาบ่อย
เพิ่นว่าเอาเงินอยู่ธนาคารผู้ใดรถเพิ่นจอดอยู่พู้นพี่น้องมีซุ้ม
ท่านทอม
บัวสว่าง
น้
เฮาก็มาธุระเฮาขอติดรถเพิ่น
สบายดีท่านผู้ชมสวัสดี
อันได้ชาวบ้านป่าบ้านนามานำ
สาวนัดบ้านนาเด้อท่านผู้ชม
สนัดบ้านนา
ต้อง
นี่สวัสดีอุ้ยน้องดำก็มานำ
ฝากติดตามอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อสาวนัดบ้านนาสบายดีพี่น้องฝากช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อสาวบ้านป่าเด้อพี่น้อง
อันอยากเว้าเลยๆนะ
มีทั้งบ้านป่าบ้านนาพี่น้องเอ้ย
มารวมกันเลยมื้อนี้
มีทั้งบ้านป่าบ้านนา
มาเปิดหูเปิดตาพี่น้อง
ปกติก็อยู่แต่ในป่าพี่น้องเอ้ย
ติด ติดรถบ่าวบอยเพิ่นมา
ปกติก็อยู่แต่ป่าหาแต่เฮ็ดพี่น้อง พวกพาพี่น้องกับป่าหาเฮ็ดมื้อนี้มาแบบในเมืองในนาพี่น้อง
เฮาก็ขอติดรถเพิ่นมานำพี่น้องเอ้ย
สมชื่อฉายาเพิ่นอยู่
อยู่บ้านป่า
บ้านนา
เฮาว่าสิขี่รถจักรมาธุระเฮาแหละพี่น้อง มาเวียกหน่อยหนึ่ง ก็เลยได้ยินแม่น้องเทนว่าเด้เขาสิไปอยู่ว่าซั่น เอาหัวหน้าว่าซั่นก็เลยติดรถเพิ่นมานำ ขอติดรถเพิ่นมานำ
พอดีได้โอกาสเนาะเจ้บ่เปียก
ได้โอกาสบ่เปียกเลยจ้ะเอ้ย
ถ้าแม่นขี่รถจักรมานี่ก็หลายเติบ
พอแห้ง
เละตุ้มเป๊ะ
โอ้ยจักสิว่าหยังเอาโลด
ถนนก็บ่ดี
ใครอยู่แม่น้องเทนยังเข้าไปมื้อนี้ค่ะ ก็ซั่นแหละเฮาได้ขี่รถจักรมาผู้เดียว เปียก เฮ้ยเขามาส่งหยังน่ะเฮ้ยสะคอน
เขาจะส่งอาหารเลย
โอ
อัน้อยู่ลาวเฮาก็มีพี่น้อง Food Panda เนี่ย Food Panda แม่
อันนี้บ่ โอ้
แบบว่าเฮาอยากกินอิหยังก็เข้าไปเลือกในโทรศัพท์แล้วก็กิ้งสั่ง เขาเจ้าก็เอามาส่งให้
อ๋อ
อันนี้นะ เฮ็ด
ฟู้ดแพนด้าพี่น้อง นี่เด้
ทันสมัยพี่น้อง ตอนนี้อยู่ลาวดังฟู้ดแพนด้า
อ๋อ
เพราะว่าที่เป็นอยู่ไทย เป็นสาขามาจากฝั่งไทยอะนะ
เออ
อันนี้แล้วโฆษณาในยูทูบเฮาก็มีแต่ฟู้ดแพนด้าแล้วเจ๊
แม่น
เออ ผู้สนับสนุนหลัก
ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาเขาสิไปส่งอยู่เฮ้ย
เอา เขาเจ้าส่งแต่ในเมือง
เออ เขาเจ้าส่งแต่ในเมือง
บ้านเฮาบ้านนอก
มันทางแดงเด้ ไปบ่ได้ ทางเป็นหลุม อันนี้ทางดำค่ะ
อันนี้มีพนักงานก็มีทั้งผู้หญิง
ฝนตกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าใส่เสื้อกันฝน
ฟู้ดแพนด้า อยากกินอีหยังสั่งได้
จิ้มเอาโลดเนาะ จิ้มอย่างเดียวในโทรศัพท์ คนกระจุกจักจุกจักอยู่พี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์พี่
บักดำ
โดยตรง
สั่งนะแม่ สั่งนะแม่ ว่าซั่น บรรยากาศในเมืองเด้อพี่น้อง หลังจากที่เราไปถ่ายอยู่ในป่า หลายๆ คลิปก็สิมาในเมือง เพราะว่าบ่ได้มาแต่เหิงๆ เลยในเมืองก็ได้ ขายเครื่องก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ย แม่น ขายเครื่องก็บ่ค่อยดีปานใด บ่ได้ค่อยมาซื้อเครื่อง ขายไปวันๆ พี่น้องเอ้ย ได้มื้อละ 5 ละ 10 เก็บไปเทื่อละหน่อย ขนาดฝนตกรถยังแล่นบ่ได้หยุดได้หย่า แม่นบ่ น่ะ แม่นอีหลี รถอันพ่อน้องอาเต้ ผูกจอดอยู่พู้นพี่น้อง เสื้อแดงๆ ว่าแล้วเบิ่งบ่ผิด
ขี่รถออกจากนี่แหละ
รถหลานเขย เออ ฮ้าน
เรามาจอด
ฮ้านประจำเขาเจ้า ว่าสิชวนบ่าวบอยลงไปเบิ่งละหาน้ำ พัดค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ลงไปเบิ่งอันน้ำมันขึ้นมาฮอดขัว <laughs> น้องดำ พระยังอยู่ในน้ำพญานาค ยอมเธอ
หันมาดำ
โอ้ ก็บ่ได้อยู่ เฮ้ย ไผสิซื้อหยังเอ้ย ซื้อนะแม่ แม่ค้ามาแล้วนะ <coughs> ตอนนี้นั่งถ่าอยู่หน้าธนาคารพี่น้อง นั่งถ่าบ่าวบอยอยู่ เอา เลือกเอาละซะ สิจ่ายให้ สิเอาตัวใด
เอาเบิดหั้นแหละดำ
โอ้ ละซะ <laughs> ละซะบ่ได้ถือเงินมาหลายเด้ ละซะหน้าแตกเด้ อุ้ย หาเงินกูเด้อเฮ้ย ເງິນຢູ່ໃສນໍບາດນີ້ນໍ? ມາທະນາຄານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເອົາເງິນ ເພາະວ່າບໍ່ມີຜູ້ຝາກມາໃຫ້. <laughs> ມານັ່ງຖ້າຢູ່ທະນາຄານ. ເອົາດຽວບໍ່ດຳ?
ເອີ ອັນດຽວນີ້ແຫຼະ.
ອັນດຽວນີ້ແຫຼະ. ອັນລະ 5,000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊື້ໃຫ້ນ້ອງດຳກິນກ່ອນ.
ບໍ່ ຊິແຊບຫຼືບໍ່ແຊບ?
ກິນລະແມ່.
ກຳລັງຊິກິນ.
ໂຕກິນເຂົ້າເພນແລ້ວ.
ຍັງ.
ນານ ສຳພໍເຮີ້ຍ ເພິ່ນຫິວເຂົ້າ. ໂອ້ຍ ຈົນບ່າຍນະ. ກິນ ກິນ. ມານັ່ງກິນຢູ່ຕັ່ງພີ້ຕິ. ໄປນັ່ງກິນຫຍັງໃນລົດນະ? ໄວ້ ພີ້ໆ ມານັ່ງກິນພີ້ ມາ ຂຶ້ນມາເທິງພີ້ມາ.
ເອີ ເບິດຢູ່ນະ.
ນັ່ງກະຈຸກະຈອດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງ
ໜາວ
ນັ່ງຢູ່ໜ້າທະນາຄານ. ເອົາ ກິນເບິ່ງດູ ແຊບຢູ່ບໍ່?
ໜາວພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ເປັນຕາແຊບ.
ນ້ຳພັດບໍ່ມີ ບາດນີ້ເທີຊິແຄ້ນຢູ່ດອກ. ຄ່ອຍກິນເດີ. ເຂົ້າຕະຫຼາດ ອົດເອົາ ເຂົ້າຕະຫຼາດຈັ່ງກິນນ້ຳກໍໄດ້.
ມັນມີຖົງຢາງນະ.
ບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເພນວ່າຊັ້ນ ເຮັດບາບເພິ່ນ.
ຕ້ອງຜ່າມາເຮີ້ຍ.
ຂັບລົດຈັກມາເອງແຕ່ບ້ານໜອງສະໂນພຸ້ນ. ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ແຊບເນາະ.
ກິນມັນໝົດເດີ.
ເບິດຢູ່ແລ້ວ
ເບິດຢູ່ແລ້ວ. ອາໂກຍ ຢາກມາປາກຊ່ອງນຳຈົນຫິວເຂົ້າ ຈົນລືມກິນເຂົ້າທ່ຽງ. ເພິ່ນເປັນຈ່າລ້ຽງງົວແລ້ວເນາະ ກໍຢາກມາທ່ຽວຕິເນາະດຳເນາະ. ລ້ຽງແຕ່ງົວແຕ່ຄວາຍ ຈະໄດ້ໄປກ່ຽວເຂົ້າ. <coughs> ໂທດ ໂທດເຮີ້ຍ.
ແຊບຈົນເຫ່ຍ
ແຊບຈົນເຫ່ຍ. ໄມ້ຫຍັງວະ ຄືມາໃຫຍ່ຄັກແທ້?
ເຂົາກໍໂລກເນາະ.
ໄດ້ສົ່ງແຜນທີ່ໄປນຳອີກເດີ.
ທັງກິນທັງເວົ້າ ເອົ້າ.
ເຂົາບໍ່ໄປ ບ້ານນອກ ຄືເຮົານະ ເຂົາບໍ່ໄປ.
ນ້ອງດຳຢາກສັ່ງບູດແພນດ້າວ່າຊັ້ນ. ເຈົ້າຊິສັ່ງຫຍັງນ້ອງດຳ? ເຈົ້າຢາກຫຍັງດຽວນີ້ຫື?
ຢາກຫຍັງ?
ອັນ
ໂອ້ຍ
ເຄ້ກ
ເຄ້ກໃນຮ້ານຂະໜາດ ອຶດຫຍັງທາງຫາເມືອຂະໜາດ. ຈະຂໍເງິນນຳບ່າວບອຍໂລດຊື້. ບ່າວບອຍເອີຍ ຂ້ອຍຢາກກິນເຄ້ກວ່າໜຶ່ງ.
ເຮົາໄປສ່ອງເບິ່ງກ່ອງໃຫຍ່ ງາມໄດ໋.
จะทันเจ๊นะเจ๊
ຫຶ?
คนติดตามจะทัน
ໂອ້ຍ ຫິວແຮງລູກ
ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ
7,300
ນັ້ນ ເຫັນບໍ່? ຄົນຕິດຕາມກໍໜ້ອຍເອງ.
ຫິວແຮງຄອຍເດີລູກ ນ້ຳບໍ່ມີ ຜູ້ ຖ້າໄປພົບພໍ້ກັນຢູ່ຕະຫຼາດອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວໄປຊື້ນ້ຳໃຫ້ນ້ອງດຳກິນອີກຕະຫຼາດ.
ບໍ່ກິນກໍໄດ້.
ບໍ່ກິນກໍໄດ້ ນ້ຳຝົນ.
ນ້ຳໃນລົດກໍມີ.
ເອີ ຢູ່ໃນລົດ. ບ່າວຮີບລັອກລົດບໍ່? ບ່າວຮີບລັອກລົດເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ດຽວບ່າວຮີບອອກມາຈະກິນນ້ຳ. ມາແຕ່ທະນາຄານເລີຍພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຍ່າງເຂົ້າຕະຫຼາດກັນ ຫົນທາງເຂົ້າຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ເປື້ອນຂະໜາດ. ອ່ະ ຍ່າງ ຍ່າງ.
ສະບາຍດີອີກຮອບພີ່ນ້ອງ.
ສອງຮອບເລີຍບໍ່?
ເຕັມເບິດໂລດ ອັນນີ້ມັນຫຼາຍຫ້ອງ.
ຊຸດຜູ້ລາງຄົນນະ ຊຸດລ້ຽງງົວ ສີສົ້ມນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ຊິໄປເຂົ້າຮ້ານໂທລະສັບກັນພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ <laughs> ບ່າວສາຄອນຢາກຖອດເກີບ.
ມື້ນັ້ນຂ້ອຍເຂົ້າທະນາຄານ ຂ້ອຍລືມເນາະ ເຮົາວ່າເຂົ້າໄປຂ້ອຍຖອດເກີບ ແນມຂ້ອຍເອົາ ເຂົາຄືແນມ ພໍອອກມາມັນຄືພໍເຈົ້າຂອງຖອດເກີບ.
ທະນາຄານຕົວໃດ?
ນີ້ແຫຼະ
ຕົວບ່າວບອຍເຂົານະ.
ເອີ ວ່າເຮົາເຄີຍຖອດເກີບນະ ເວລາໄປຫັ້ນໄປນີ້ ເຂົ້າທະນາຄານ.
ອັນຖອດ ຊິຖອດບໍ່ ຕົວຊິຖອດເກີບບໍ່? ຖອດ ພາສາວໆມາຖືໂທລະສັບ ຂອງອີລຸງຕຸງນາງ ກຸຍໆໆໆ ທາງເຂົ້າຕະຫຼາດຈະມາເປັນແນວນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ ເມື່ອກີ້ຍັງວ່າບ້ານນອກເລີຍ.
ອຸ້ຍ ທາງເຂົ້າເຮືອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເຂົ້າຕະຫຼາດ ກຸຍໆໆໆ ເປັນແມ່ນພະລາດ ວ່າໄດ້ລົງໄປລ້າງຕີນຊິພະລາດ. ຍ່າງອອກຈາກຕະຫຼາດ ໄດ້ຂອງຫຼາຍເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ປາດຸກ ປາຄໍ່ຢ່າງລະໂລ ເມືອຝາກເຖົ້າແມ່ກັບເຫັດບົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະອີຫຍັງ ໝາກຖົ່ວ ມາຝາກເຖົ້າແມ່ ມາກິນໃນຄອບຄົວຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມາທຸລະໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕິດລົດບ່າວຝັ່ງລາວເພິ່ນມານຳ ຕິດລົດບ່າວຝັ່ງລາວມານຳເພິ່ນ. ໂອ້ຍ ບືນຂີ້ຕົມມາຫັ້ນ.
ກັບອັນນັ້ນ
ນີ້ກະຊິເມືອແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂຶ້ນມາ
ໝາກຸມເຈົ້າ
ເອົາຫາລະສາວອີກ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຍັງມືບໍ່ວ່າງຊ້ຳ ມືໜຶ່ງຈັບຖົງປາ. <laughs> ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢູ່ດີມີແຮງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊຊ່ອງເຈ້ສາຍແດກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ. ໂອ້ຍ ແຂ້ວເຢັນເລີຍ.